ลดความเร็วได้ชะลอได้นะคะถึงเราขับเร็วเราก็เหยียบคลัตช์สุดแต่เบรกเหมือนเดิมเบรกทั้งเบรกมากเบรกน้อยขึ้นอยู่กับสถานการณ์ น้องเปรี้ยวฝึกพื้นฐานแล้วนะคะครูถึงได้พาออกถนนสำหรับคนที่จะเรียนกับครูนะ เวลาครูไปสอนเนี่ยไม่ใช่ว่าพอไปสอนปุ๊บอยากให้ครูพาออกถนนเลยครูไม่พาออกหรอกนะคะต้องฝึกพื้นฐานก่อน การเลี้ยวดูซิว่าเลี้ยวเป็นไหมเบรกเป็นไหมชะลอเป็นไหม อย่างขับเกียร์ธรรมดาเนี่ยเหยียบคลัตช์เป็นไหมเปลี่ยนเกียร์เป็นหรือยังไม่ใช่อยู่ๆเปลี่ยนเกียร์ก็ไม่เป็นครูจะพาออกถนนเหยียบคลัตช์สุดแต่เบรก เบรกด้วยเบรกด้วย อ่ะเกียร์3ลูกจ้านะ เอาเบาๆลูก ไม่เหวี่ยงพวงมาลัยแรงแบบนั้นลูกเบาๆช้าๆลูก ซ้ายไว้ค่อมถนนถนนมันพังนะคะ เอาตรงถือพวงมาลัยตรงๆลูกถือพวงมาลัยตรงๆถ้าหนูดึงขวาเดี๋ยวรถเราจะไป เบียดขวานะเนี่ยเห็นไหมไปเบียดรถเขานี่ ต้องดึงผมถือพวงมาลัยตรงลูก รถมันเอียงเฉยๆวันนี้ครูพาออกถนนนะคะเป็นครั้งแรกเพิ่งเริ่มออกด้วยนะคะ ฝึกพื้นฐานการขับมาแล้ว ครูดูแล้วว่าได้แล้วเพราะว่าน้องเนี่ยวันแรกเลยเนี่ย เบรกไม่เป็น เบรกคือหยุดกลับไปแต่ชะลอไม่เป็นไม่รู้จะชะลอยังไง บางช่วงจังหวะที่เราต้องชะลอน้องรถไหลไปเลย เหยียบคลัตช์สุดได้ลูกเหยียบคลัตช์สุดแต่เบรกได้ถ้ามันกระแทกลูก แล้วก็เลี้ยวเป็นนะคะหมุนพวงมาลัยพอจะได้แล้วนี้เราก็มาหัดใส่เกียร์บ้าง ขับทางตรงเนี่ยมันเป็นแค่ฝึกการไปนะคะฝึกการใส่เกียร์ฝึกขับทางตรงเนี่ยมันแค่ฝึกใช้ความเร็วเฉยๆแต่มันไม่ได้ฝึกการควบคุมรถนะคะ มันแค่ฝึกไปเพราะฉะนั้นเอาไว้ที่หลัง เวลาสอนครูจะสอนพื้นฐานการขับให้ก่อน วิธีการใช้พวงมาลัยวิธีการใช้เบรกใช้คันเร่ง ตรงไหนดูมีหลุมอ่ะเหยียบคลัตช์สุดแต่เบรก ถือพวงมาลัยตรงจ้านั่นแหละ ดูว่าโอเคไม่มีอะไรไปต่อทำไงก็ปล่อยคลัตช์ขึ้นมาแต่คันเร่งไปต่อ นี่คือการชะลอลูก ค่ะ นะคะก็จะมีรถนะคะเป็นถนนนะคะ ถนนเลียบคลองนะคะตอนนี้คุณอยู่ที่คลอง9นะคะ จังหวัดปทุมธานีนะคะ อ่ะปรับขวาดึงขวา เพราะอะไรรถเราจะ ไปเกี่ยวกิ่งไม้ รถอะมันไปแล้ว เราก็ปรับหลบเอาหลบทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าเราขับรถเรารู้จักชะลอกับรู้จักหลบนั่นคือโอเคนะคะเป็นพื้นฐานการขับค่ะรู้จักชะลอรู้จักหลบ ไม่ใช่แบบว่าไม่ชะลอคือจะชะลอรถยังไหลอยู่เลยอันนั้นเรียกว่าไม่รู้จักชะลอชะลอรถไม่เป็น แล้วก็หลบเนี่ยไม่หลบเลยมีกี่หลุมลงทุกหลุมอย่างเงี้ยอันนี้ก็ไม่ถูกนะคะมองขวาด้วยนะเบี่ยงขวาเนี่ยมองขวา จ้าแล้วก็หลบนี่หลุมทางทำไงลดความเร็วลงได้ลูก ลดความเร็วลงได้ถอนคันเร่งนิดนึงก็ยังได้ถ้าเราเหยียบคันเร่งค้างไว้ความเร็วมันก็จะคงที่บางครั้งเราอยากแค่ให้แบบว่าลดความเร็วลงเราก็แค่ถอนคันเร่งลูก ถ้าคำว่าลดความเร็วลงนี่หมายถึงถอนคันเร่งแต่ถ้าเกิดครูบอกว่าชะลอเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องชะลออ่ะก็คือต้องเหยียบคลัตช์สุดแต่เบรก เตรียมพร้อมที่จะเปลี่ยนเกียร์ แล้วก็กันดับด้วย แต่ถ้าเฮ้ยมันเร็วไปอ่ะเหมือนเราอยากลดความเร็วลงนิดนึงเราก็แค่ถอนคันเร่งก็พอ จ้า คนที่ออกถนนไม่ได้ คือคนที่ไม่รู้ว่าตัวเองจะควบคุมรถยังไงไม่มีพื้นฐานการขับนั่นเองถึงจะเคยทำให้มันวิ่งได้ก็ตาม แต่ถามว่าทำไมเราถึงออกไม่ได้ล่ะก็เราไม่ได้รู้สึกว่าเราควบคุมรถได้นะคะ เราแค่รู้ว่าเราทำให้มันวิ่งได้เฉยๆไม่รู้จะควบคุมมันยังไงเราถึงได้มีความกลัวนะคะว่าเฮ้ยออกไปเดี๋ยวเจอแบบนี้จะทำยังไงเราจะชะลอยังไงจะเปลี่ยนเกียร์ยังไงอ่ะจะเลี้ยวยังไงอ่ะ เพราะฉะนั้นฝึกพื้นฐานให้ดีๆก่อน ให้เรารู้สึกว่าเราควบคุมรถได้ก่อนเดี๋ยวเราออกถนนได้เองค่ะ เวลาครูไปสอนอย่าคาดหวังว่า ครูไปสอนแล้วจะต้องออกถนนใหญ่ได้คล่องเลยเหมือนคนที่เป็นแล้วไม่นะคะอย่าคาดหวังแบบนั้นให้ครูพาออกถนนใหญ่เลยไปใจกลางเมืองอย่างเงี้ยโดยที่ยังไม่รู้เลยว่าตัวเองเลี้ยวตรงทางหรือเปล่า เพราะครูไม่ทำแบบนั้นแน่ๆนะคะ แต่ถ้าคุณทำได้ครูเคยไปสอนคนที่สมุทรปราการนะคะ น้องเอ็ม เดี๋ยวไปเรียนมาแล้วหลายรอบแต่ก็ไม่เป็นสักทีนึง แล้วก็ขับรถที่บ้านนะไม่ได้ ออกถนนนะพอได้แต่ทักษะการเปลี่ยนเลนการแซงไม่ได้อันนั้นคือเขาเรียกว่ามีพื้นฐานแล้วนะคะเลี้ยวก็ไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นิดๆแต่ด้วยความที่เขาเรียนมาเยอะแล้วเราเป็นผู้ชาย ครูก็เลยพาออกถนนใหญ่ได้เลยตั้งแต่เรียนวันแรกแล้วน้องก็เรียน2วันจบ ที่ขับรถวนขึ้นห้างได้อะค่ะที่สมุทรปราการอันนั้นคือเรียกว่าเขามีพื้นฐานแล้ว แต่เขาขาดทักษะขาดความชำนาญ ไปเรียนมาตั้งหลายรอบนะคะ มันก็เลยมีพื้นฐานมา แล้วอีกอย่างหนึ่งเขาเป็นผู้ชายด้วย ก็เลยได้เยอะหน่อย ได้พื้นฐานแต่ก็ไม่ถูกซะทุกอย่าง ก็ยังไม่เป๊ะ ครูต้องไปสอนใหม่อ่ะหนูหลบไหมหลบหน่อยไหมลูก จ้า แล้วก็ดูถนนโล่งๆกว้างๆเราหลบสักหน่อยนึงอะไรอย่างนี้ อยู่ในเลนไว้ลูก เนี่ยถ้าใครไม่ดื้อน้องเปรี้ยวนะคะยังไม่โดนครูตีเลยนะคะยังไม่ได้กินขนมของครูเลย ปกตินี่ถ้าเรียนเกียร์ธรรมดาเนี่ยวันแรกต้องโดนแล้วนะ น้องเปรี้ยวแค่โดนครูดุนิดๆหน่อยๆ โดนครูดุนิดเดียวเพราะว่าน้อง ค่อนข้างจะไม่ดื้อนะคะน้องไม่ดื้อแต่ด้วยความที่ว่าบางทีก็ด้วยความไม่รู้มากกว่าไม่รู้อุ๊ย หัดกับพ่อมามันก็ไม่ใช่แบบนี้คือพ่อให้ไปอย่างเดียวหรืออะไรอย่างเงี้ยคือไม่รู้อ่ะไม่รู้ก็เลยทำตามที่ครูบอกไม่ได้นี่ครูก็ต้องทำไงบอกหลายๆรอบบอกหลายๆครั้ง น้องก็เข้าใจน้องก็จำได้อะไรเงี้ยแต่น้องจะไม่ดื้อกับครูนะคะ น้องเลยได้เยอะเนี่ยเรียนเกียร์ธรรมดาเนี่ยเรียนเกียร์ธรรมดาแล้วออกถนนกับครูได้แบบเนี้ยไม่ใช่ทุกคนนะคะครูจะบอกว่าไม่ใช่ทุกคนน้องเปรี้ยวอายุ18นะคะทำแบบขี่ได้แล้วนะ แต่ยังไม่ได้ไปทำนะคะยังไม่ได้ผ่านการเรียนที่ไหนมา ฝึกกับคุณพ่อมา อยู่ไม่กี่ครั้งแล้วขับไม่ได้คุณแม่ก็เลยอยากให้เรียนคุณแม่เป็น FC ของครู ดูคลิปครูอยู่ ก็เลยอยากให้น้องเรียนกับครูจริงๆแล้วมันก็ถูกนะคะถ้าเราอยากขับรถเป็นควรขับรถให้เป็นก่อนแล้วค่อยมีใบขับขี่ไม่ใช่มีใบขับขี่แล้วค่อยมาขับรถให้เป็นมันไม่ถูกอะค่ะ ใบขับขี่มันมีไว้สำหรับคนที่การันตีว่าเนี่ยบุคคลคนนี้นะเขาขับรถเป็นแล้วนะเขาพร้อมที่จะอยู่บนถนนร่วมกับคนอื่น ไม่ใช่ว่าให้คุณมาถือไว้แล้วคุณก็ขับรถไม่เป็น นี่ใครอยากนะคะใครอยากเรียนกับครูแล้วได้เยอะๆอย่าดื้อกับครูค่ะ แล้วจะไม่มีอะไร เราจะขับรถได้เยอะจะขับเป็น จ้ะเบี่ยงขวาไปนิดนึง อันนี้ครูพามาเส้นนี้มันจะมีถนนพังนะคะมีหลุมมีบ่อมีโค้งมีรถวิ่งสวนทำให้น้องไม่กลัวทำให้น้องไม่กลัวจนเกินไปไม่ใช่อยู่ๆจะพาไปออกถนนใหญ่เยอะๆถนนรถเยอะๆเลยกลัวเปล่าๆไม่มีประโยชน์ค่ะ คนเรียนทำอะไรไม่ได้เลยต้องฝึกอย่างนี้ก่อนนะคะฝึกในซอยแคบก่อนฝึกหัดเลี้ยวหัดเลี้ยงคลัตช์หัดออกตัวให้เป็นทำไงไม่ให้มันดับ ฝึกพื้นฐานการขับก่อน พอพื้นฐานการขับได้แล้วทำยังไงคะก็มาออกถนนค่ะออกถนนแบบไหนแบบที่มีรถน้อยๆก่อน ให้เราคุ้นชินกับการขับรถบนถนนมีรถเนี่ยรถสวนกันบ้างให้รู้ว่าวิ่งสวนกันมันไม่ชนกันนะไม่ต้องไปกลัว เสร็จแล้วค่อยออกถนนใหญ่นะคะ ก็มีขั้นมีตอนไปนะคะอย่าไปลัดขั้นตอน นี่ โอ้ย ข้างหน้ามีทางพังน้องเปรี้ยวเปิดสัญญาณไฟขวาเลยนะคะโดยที่ครูไม่ต้องบอกเนี่ยเห็นไหมมีสติค่ะเหยียบคลัตช์สุดแต่เบรก ถนนพังถนนยุบ เบรกชะลอ อ่ะไปต่อ มีสติเรารู้นะว่าเราควรทำอะไรไม่ควรทำอะไรเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากขับรถเป็นมีสติมากๆค่ะแล้วเวลามาเรียนกับครูก็ฟังครูเยอะๆน้องเปรี้ยวเนี่ยเวลาครูพูดอะไรเขาจะเข้าใจนะถึงเขาจะไม่เข้าใจเดี๋ยวครูรู้ว่าเขาไม่เข้าใจเดี๋ยวครูพูดใหม่ พูดใหม่หลายๆรอบ พอน้องเขาเข้าใจเขาก็ทำได้แล้วเขาก็จำนะเขาเข้าใจอะไรเขาก็ทำแบบนั้นแต่ส่วนใหญ่แล้วนะคะคนที่สอนยากๆคืออะไรเข้าใจแต่ไม่ทำอ่ะทำอีกอย่างหนึ่ง ทำอย่างอื่น เข้าใจว่าต้องทำแบบเนี้ยแต่ก็ไม่ทำไปทำอย่างอื่นอันนั้นจะเป็นไหมคะเสียเวลาเปล่า อยากเป็นอยากเก่งครูสอนไปอะไรครูสอนอะไรไป จำได้ไหมจำได้เข้าใจแล้วก็ทำแบบนั้น ทำแบบที่ตัวเองเข้าใจค่ะไม่ใช่ทำแบบที่ตัวเองคิดคิดอะไรได้ก็ทำ ครูสอนอย่างทำอีกอย่างหนึ่งก็เอา ไออีกอย่างหนึ่งที่ทำนี่คืออะไร ที่ตัวเองคิดค่ะไม่ใช่ที่ครูสอน อันนี้ก็เบื้องต้นนะคะคร่าวๆว่าครูสอนไปแล้วน้องได้อะไรบ้างไม่มีพื้นฐานนะคะถ้าน้องมีพื้นฐานน้องคงไม่มาเรียนกับครูหรอกค่าเรียนของน้องเปรี้ยวเนี่ย 8,000 นะคะเรียน3วัน 8,000 นะคะ จ่ายเต็มตั้งแต่วันสมัครนะคะ ครูให้จ่ายเลยจะได้กันเบี้ยวครู จองเรียนไว้แล้วไม่เรียน ก่อนเรียนไม่มีพื้นฐานรู้แค่ว่าเคยทำให้รถมันวิ่งได้มาแต่ก็ไม่รู้จักว่าคืออะไรคืออะไรที่แน่เลยเบรกไม่เป็นที่ครูเห็น แต่รู้แล้วว่าปล่อยคลัตช์มารถมันเคลื่อนที่ได้แต่ก็ยังไม่เข้าใจคลัตช์เท่าไหร่ใช่ไหมลูก
ค่ะ
ไม่เข้าใจการทำงานของอุปกรณ์ในรถใช่ไหมลูก
ค่ะ
ตอนนี้เข้าใจไหม
ก็ขึ้นมาหน่อยแล้วค่ะ
ขึ้นมาหน่อย <laughs> เริ่ม แล้วเมื่อก่อนหนูขับรถได้แบบนี้ไหมลูกเนี่ยอย่างเงี้ย
ไม่ค่ะ
ไม่ได้แบบนี้ใช่ไหมคุณพ่อพาไปคุณพ่อสั่งแล้วก็ทำไปแบบกลัวเคยจอดขวางกลางถนนมาแล้วด้วย
ค่ะ ตกใจก็ไป
ตกใจก็เบรกเห็นไหมแล้วเบรกแบบไหนเบรกหยุดเลย
หยุดค่ะ
พอน้องเบรกไม่เป็น นั่นแหละคุณแม่ถึงได้ให้ส่งมาเรียนนะคะ ก็ดีขึ้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็เก่งเหลือแต่อะไรถ้าเกิดครูสอนจบไปแล้วทำยังไงไปขับบ่อยๆแต่อย่างที่ครูบอกนะน้องไม่ดื้อกับครูนะคะ แล้วเขาเข้าใจอะไรครูสอนไปเนี่ยเขาเข้าใจว่าอะไรเขาก็จะทำแบบนั้น บางทีก็ลืมลืมบ้างนิดๆหน่อยๆก็ไม่เป็นไร ก็ยังไม่โดนครูตีเลยเนี่ย ยังไม่ขาดสติยังไม่แบบว่าลนจนขาดสติอะไรเงี้ยก็มีโดนครูดุนิดนึงกลัว แล้วบางทีทำอะไรผิดไปอย่างเงี้ยก็จะโดนครูดุเขาก็จะจำได้นะคะว่าครูดุไปอันนี้ไม่ทำอะไรเงี้ย นี่นะคะตัวอย่าง เรียนวันที่2นะคะน้องเปรี้ยว เรียนวันที่2วันนี้เป็นวันที่2เรียนวันละ5ชั่วโมงค่ะ3วัน คนที่ไม่มีพื้นฐานควรเรียน5ชั่วโมงนะคะวันละ5ชั่วโมง3วันค่ะอย่าเรียนวันเดียวครูบอกเลยไม่เป็น อย่าเรียนเลยดีกว่า ถ้าสมมติคุณจะบอกว่ามันไม่มีเวลาเรียนได้แค่วันเดียวแต่คุณก็ไม่มีพื้นฐานครูไม่รับสอนถึงสอนไปก็ไม่เป็นครูแนะนำว่าไม่ควรเรียนอ่ะหนูชะลอไหมลูก อ่ะอย่าเข้าสุดตะเบอย่างเงี้ยเห็นเอ๊ะผิวทางมันเหมือนจะแบบ เราก็ไม่รู้หรอกมีหลุมไหม แล้วก็สันนิษฐานไว้ก่อนมันน่าจะมีหลุมนะเพราะผิวทางมันไม่เรียบอะไรอย่างเงี้ย เห็นไหมรถแรงกระแทก ไม่มีพื้นฐานเลยเรียนที่ดีที่สุดคือเรียน3วัน15ชั่วโมงหลักสูตรของครูนะคะ ครูไม่ไปสอนหรอกวันเดียวแล้วกลับเลยอ่ะไม่เป็น เก่งแค่ไหนก็ไม่เป็น อ่ะไปออกตัวให้ครูดูหน่อย นั่นเห็นไหมคะไม่ต้องเปิดครูไม่ต้องบอกนะว่าต้องเปิดสัญญาณไฟเพราะเมื่อกี้ครูสอนไปแล้ว1รอบนะคะสอนรอบเดียว ทำไงคะ ปล่อยเบรกปล่อยคลัตช์เท้าขวาอยู่ที่ไหนคะเดี๋ยวดับนะลูกเท้าขวาอยู่ที่คันเร่งใช่ มองข้างหน้าลูก มองข้างหน้านะคะนี่มีรถมาปิดสัญญาณไฟด้วย จ้า เพิ่มความเร็วแล้วก็ทำไงคะเพิ่มความเร็วก่อน เหยียบคลัตช์สุดเปลี่ยนเกียร์2ไม่ต้องรีบลูกเหยียบคลัตช์สุดเปลี่ยนเกียร์2ค่ะ ต้องใส่ให้ดีๆนะลูกดันซ้ายสุดแล้วดันลงอย่าไป เอาดีๆมันเป็นเกียร์อื่นได้นะลูก ถามว่าใส่เกียร์เป็นไม่เป็นนะคะ นี่เกียร์2ไปแล้วเราเพิ่มความเร็วฟังเสียงเครื่องยนต์เสียงเครื่องคางดังๆทำไงคะประคองรถก่อนประคองพวงมาลัยให้ตรง ตรงเสร็จเหยียบคลัตช์สุดค่ะ ให้ตรงก่อน ประคองรถให้ได้ก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนเกียร์นะคะแต่จะไม่ลากเกียร์ยาวๆนะลากเกียร์นานๆเราไม่ทำแบบนั้นถ้าเราคิดว่าเรายังเปลี่ยนเกียร์ไม่ได้เราจะไม่เหยียบคันเร่งเยอะๆ อ่ะพอแล้วค่ะเปลี่ยนเกียร์เหยียบคลัตช์สุดเปลี่ยนเกียร์2เบาๆดีๆลูก ไม่ต้องรีบไง ค่อยๆทำก็ดีอยู่แล้วเมื่อกี้รอบแรกครูสอนบอกค่อยๆทำก็ทำได้นะคะ อ่ะหลุมมองขวาดูสิหลบได้ไหม ขวาว่างไหมหลบได้ก็หลบหน่อย โอเคอ่ะไปแตะคันเร่งเพิ่มค่ะ คันเร่งเพิ่ม คันเร่งเพิ่มไปเดี๋ยวครูจะให้หนูเปลี่ยนเกียร์4ถ้าด้านซ้ายมีหลุมก็หลบได้นะคะ จ้ะแตะคันเร่งเพิ่มให้ครู แตะคันเร่งเพิ่ม จ้ะไป ถือพวงมาลัยให้ตรงค่ะคันเร่งเพิ่ม เหยียบคลัตช์สุดเปลี่ยนเกียร์4เกียร์4เบาๆลูกเกียร์4ดันลงมาเฉยๆ จ้าโอเคสวยค่ะไป นะ คือให้ดูเฉยๆว่าน้องเปลี่ยนเกียร์เป็นไหมเป็น ใส่เกียร์ตามที่ครูสอนเป็นนะคะแล้วอันนี้คือถนนมันไม่ค่อยดีก็เลยไม่ได้ขับเร็วสักเท่าไหร่นะคะหนูชะลอหน่อยลูก
มีสะพาน
ใช่ข้างหน้าเป็นทางแยกค่ะลูกเหยียบคลัตช์สุดตะเบรก ชะลอหน่อยชะลอหน่อย หนูลดเกียร์ให้ครูด้วยลูกลดเกียร์3ค่ะเบรกชะลอแล้วลดเกียร์3เกียร์3จ้าเนี่ยพอลดความเร็วลงนะคะ เราเปลี่ยนเกียร์ด้วยช้าๆลูกไปช้าๆลูก ช้าๆลูก ไม่ปล่อยคลัตช์เยอะ ทำไมหนูทำงั้นอ่ะทำไมปล่อยคลัตช์หมดแล้วเหยียบคันเร่งอ่ะลูก เอาเปรี้ยวเอาดีๆลูก เปิดสัญญาณไฟเลี้ยวซ้าย โอ้ยไม่ได้รีบไปอย่างเงี้ยหนูออกตัวหนูดับแน่นอนเหยียบคลัตช์สุดตะเบะ ในวัดเราขับอะไรมา ทำแบบนั้นลูก เราทำอะไรมาในวัดน่ะ ไปเลี้ยวไป หลบคนไหมล่ะเอารถเราไม่ได้วิ่งตรงได้อย่างเดียวนะลูกมันหลบคนก็ได้นะ นั่นมีรถมาทางขวาแล้วน่ะ จะไปก็ไม่ไป เนี่ยไอ้ที่เราฝึกมานะคะดูซิมาใช้จริงบนถนนได้ไหมแล้วหนูก็จอดคาไหมลูกไปซิ เลี้ยงคาเท้าขวาอยู่ที่ไหนมันอยู่ที่พื้นได้เด้อ
เบรกค่ะ
อ้าวแล้วทำไมหนูชอบเอาเท้าขวาวางพื้นนะลูก เนี่ยไหมครูบอกแล้วหนูไม่จำเลี้ยวเหยียบคลัตช์สุดเลี้ยว เลี้ยวเหยียบคลัตช์สุดแล้วเลี้ยวฟังครู พอ มันเลี้ยวได้แล้วถ้าหนูหมุนอีกมันเข้าร้านค้าแล้วขึ้นไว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 ขึ้นเปรี้ยวจะมาโอ้ใจเย็นรถเอียงซ้ายแล้วเลี้ยวซ้ายค่ะ เลี้ยวซ้าย ชะลอนี่เลี้ยวซ้ายมาเหยียบคลัตช์สุดมาเลี้ยวหมุน เลี้ยวมา พอมาเลี้ยวยังนี่กำลังเลี้ยวแล้วก็พอแล้ว
เลี้ยวค่ะ
ไม่ต้องหมุนเพิ่มเตรียมคืนอย่างเดียวนะคะนี่ อ้าวคืน ปล่อยมือหลวมๆปล่อยมือหลวมๆแล้วคืนไปลูกคืน ไป ไปดีๆลูกเลี้ยงคลัตช์ค่ะเลี้ยงคลัตช์แล้วเท้าขวาแตะคันเร่งถ้าอยากไป ปล่อยคลัตช์น้อยๆแล้วก็เหยียบคันเร่ง ไม่ใช่ปล่อยคลัตช์เยอะๆแล้วก็เหยียบคันเร่งปล่อยคลัตช์เยอะๆเพื่ออะไรเพื่อให้มันวิ่งไม่ถูกนะคะปล่อยคลัตช์มาแค่เคลื่อนแล้วแตะคันเร่งเพื่อให้มันวิ่งค่ะ ใช้คันเร่งช่วยเพิ่มความเร็ว เหยียบคลัตช์สุดเปลี่ยนเกียร์2อย่าให้กระตุกลูกกระตุกคือแปลว่าอะไรแปลว่าหนูเหยียบคลัตช์ช้า หนูปล่อยคันเร่ง ในระหว่างที่ยังไม่ได้เหยียบคลัตช์ลงไปรถมันกระตุก ห้ามกระตุกลูก วันนี้ออกถนนวันแรกนะคะ นี่เพิ่งเริ่มออกเลยค่ะ เหยียบคลัตช์สุดไวๆค่ะ เหยียบคลัตช์สุดแล้วเปลี่ยนเกียร์3นั่นมันถึงจะไม่กระตุกนะคะ จ้าไป หลุมชะลอทำไงลูกถ้าหลบไม่ได้ก็ไม่หลบนะคะหลบไม่ได้ก็ชะลอหลบไม่ทันน่ะหลบหลุมไม่ทันทำไงคะก็เหยียบคลัตช์สุดแต่เบรกชะลอค่อยๆลงจะได้ไม่กระแทก หน่อยเริ่มเพิ่มความเร็ว แล้วลองใส่เกียร์4จริงๆแถวนี้ใส่เกียร์3ก็พอนะคะแต่อันนี้อ่ะลอง ใส่ให้ดูเพราะมันโล่งๆ เปลี่ยนเกียร์4 5 6ไม่ใช่ประเด็นนะคะขับให้เร็วกว่านี้ค่ะแล้วถนนแบบนี้ก็ไม่ควรขับเร็วนะคะ ถ้าใส่1 ถึง 4ได้เนี่ย5กับ6ก็ไม่ใช่ปัญหาขอแค่ขับเร็วกว่านี้คุณก็ใส่ไปเกียร์5เกียร์6มันขึ้นอยู่กับความเร็วนะคะเกียร์เนี่ย ไม่ได้ขึ้นอยู่ว่าขับไม่เก่ง ใส่เกียร์3เนี่ยขับไม่เก่งถ้าขับเก่งต้องใส่เกียร์6ไม่ใช่นะคะ มันอยู่ที่ว่าเราขับเร็วขับช้าแค่ไหนลดความเร็วลง ลดความเร็วลงเพราะอะไรข้างหน้าดูเหมือนอะไร ด้านซ้ายมีกิ่งไม้ด้านขวามีรถมา เหยียบคลัตช์สุดแต่เบรก เบรกชะลอถือพวงมาลัยให้ตรงประคองรถให้ตรงเวลาวิ่งสวนกับใครตรง ตรงคือตรงทางลูกไม่ใช่ตรงไปทางขวา ลดเกียร์ไหมลูกความเร็วลดลงใช่เกียร์อะไรคะ
เกียร์สอง
รถยังเร็วอยู่เลยมันเกียร์สองได้ด้วยเหรอลูก
เกียร์สามค่ะ
หนูว่าความเร็วขนาดนี้มันควรเป็นเกียร์อะไรลูก
เกียร์สาม
ใช่ แล้วหนูเปลี่ยนเกียร์ช้าจนความเร็วมันช้าลงจนเกือบจะเป็นเกียร์สองแล้วอะแต่ทีแรกที่หนูเปลี่ยนอะมันแค่ความเร็วลดลงมาระดับเดียว
อืม อืม
มันไม่แบบช้ามากถ้าช้ามากแบบเกือบจะหยุดแต่ยังไม่หยุดอันนั้นคือเกียร์สองลูกแต่ถ้าอย่างเงี้ยคือวิ่งยังวิ่งมาอยู่เลยแค่ความเร็วเราลดลง แล้วก็ต้องเปลี่ยนเป็นเกียร์ถัดไปลูกเกียร์สาม จ้าดีมากนั่นแหละเนี่ยเห็นไหมคะน้องจะเป็นอาการแบบเนี้ย ก็คือไม่ดื้อแต่เหมือน ผิดมันถูกอยู่แล้วค่ะก็น้องไม่เป็นจ้างครูมาสอนแต่เวลาที่น้องทำผิดไหมคะเวลาครูพูดไปก็จะเข้าใจได้ไว อ๋ออันนี้ผิดน่ะดีแล้วนะคะผิดก็ถูกแล้วแหละก็เรายังไม่เป็นมันก็มีผิดบ้างแต่ผิดแล้วถ้าเกิดครูบอกแล้วเข้าใจเดี๋ยวก็ไม่ผิดอีกนะคะเดี๋ยวก็จะทำถูกแล้ว มันก็จะผิดแค่ครั้งเดียว แต่ถ้าเกิดคนดื้อไม่ฟังผิดอยู่นั่นแหละค่ะ100 ครั้งพันครั้งครูพูด100 ครั้งพันครั้งก็ยังอยู่เหมือนเดิม นั่นแหละโดนดุแน่นอน เปรี้ยวนี่โดนครูดุน้อยมากนอกจากว่าชิดซ้ายไงลูกชิดซ้ายแล้วชะลอไงเปรี้ยว มีรถมาทำไงหนูก็ชิดซ้ายตลอดลูกไม่ใช่หนูขับไปอย่างเดียวเลยแล้วก็รอให้เขาแซงเอาเองแล้วแถมเราขับชิดขวาด้วยเราก็ต้องขับชิดซ้ายแล้วก็ลดความเร็วลง เขาก็แซงไปเองลูก ถนนมันไม่ดีนะคะมันเป็นหลุมเป็นเนินเป็นขึ้นเป็นบ่อภาพก็จะสั่นไหวหน่อย เจ็บเจ็บ